สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจาน ไม่ได้เอาคลิปนานแล้วครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนจานกัน เป็นทางเรียบครับ ส่วนยางเปลี่ยนไปแล้ว ไปเปลี่ยนกันเลยครับ ส่วนจานที่ผมใช้ก็จะเป็นจานเบี้ยวนะครับ หรือวงรีเบอร์ สามสิบแปดครับ ขออภัยครับ รถไม่ได้ล้าง ขั้นตอนแรกเราก็จะขันน็อตขาจานออกก่อนนะครับ ก็จะเลอะมาก เมื่อขันน็อตขาจานออกแล้วเราก็จะมีที่ดูดขาจานนะครับ ซื้อจาก Lazada ตอนขันก็ต้องระมัดระวังครับ เดี๋ยวจะปีนเกลียว ขันเข้าไปให้สุดครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ตาม แท้ขาดหลุด ก็จะออกมาแล้วครับ แล้วก็ขันออกเนาะก็จะได้แล้วเราก็จะมาถอดจานออกครับผม ครับต่อไปก็จะใช้เป็นประแจดาวครับ เราก็จะมาขันจานออกนะครับ จะแน่นหน่อยนึงรถก็โสโครกมากแน่นนะครับ ขออนุญาตใช้เครื่องมือผิดประเภทหน่อยนึง โอเค ออกครับ อันนี้เฟืองหน้าเดิมเป็น สามสิบสี่ นะครับ สแลมติดรถ แล้วผมจะใช้จานเบี้ยว สามสิบแปด งานจีนครับ ใส่ลงไป โดยมันจะมี mark โอ้เลอะรถไม่ได้ล้างครับขออภัยจะมี mark ครับให้ตรงกับขาจานนะครับ ประมาณนี้ แต่เราใส่ฝั่งนี้นะ ให้ตรงกับขาจาน แล้วมันจะลงล็อกพอดีครับ โอเคแล้วก็มาขัน น็อตเอาอะไร ขออภัยกับเสียงรบกวนนะครับ เราไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอ เป็นที่โล่งแจ้งครับ แล้วก็ทุกคนใช้ชีวิตตามปกติ ครับ เราก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับที่แรกเนาะ ก็ขันเข้าไปให้มันสุดก่อน ครับแล้วก็ทีนี้ก็มาขัน สลับกันไปเรื่อยๆ โอเคก็ได้แล้วครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมาประกอบคืน แล้วก็ใส่ น็อต ยึดขาจานลงไป แล้วก็ขันให้แน่นครับ โอเค เราก็จะได้แล้ว ครับจานเบี้ยว กระโหลกลื่นๆ ชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ